มึงหรือเปล่าฮะ
ถ่ายแล้ว
มึงเบิดก่อน
เด็กขับนะครับ เฮ้ยมึงซูเปอร์โอเพนโค้งชมพู่
ลองเลยก่อน
เหยียบลงแล้วต่อขึ้นต่อขึ้นเด้รถกู มันคือสิกระตุกเกียร์สามพุ่น
เร็ว
อื้อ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  เร็ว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  เตะเตะเตะมาใส่ เฮ้ยมึงเบียดดีๆเลยเบียดหารอบ
เราขี่ได้ยังไง
ใส่ดากก็เลยแล้ว มันก็ว่าไปปะ
กินบ่ ไว้เดี๋ยวข้างใน
รถมารถมา ไปเลย